เมื่อคุณดูคลิปนี้จบคุณจะได้อะไรจากคลิปนี้ หนึ่ง ก็จะได้การแพ็คส่งของพลูคาวนะคะ สอง วิธีการรับประทานของพลูคาว สาม วิธีปลูกการขยายพันธุ์ สี่ ประโยชน์ของพลูคาว สรรพคุณของพลูคาวค่ะ มาดูวิธีแพ็คเลยนะคะ ค่ะ มาดูวิธีแพ็คนะคะ ต้นพลูคาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งถุงนะคะ ก็จะมีประมาณสิบ สิบต้นนะคะ เราขายที่สามถุงร้อย ค่าส่งห้าสิบบาท ถ้าสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ่อ สแกน สแกน คิว อาร์ Code ที่ให้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก หก สอง ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ต้นมาแบบนี้นะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นสิบต้นเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาถุงพลาสติกมานะคะ เป็นถุงหูหิ้วแบบนี้นะคะ มาใส่เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ดินออกมาจากกล่องอย่างนี้นะคะ ป้องกันการกระแทก หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เอาไว้ที่กล่องได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเจาะรู เจาะรูนะคะ เจาะรูตอนที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้มีอากาศเข้าไปนะคะค่ะวิธีรับประทานนะคะ จะเน้นทานแบบสดๆ กินกับส้มตำกับลาบนะคะ ถ้าเอาไปต้มหรือเอาไปปั่นแล้วดื่ม ถ้าดื่มมากเกินไปก็จะเกิดอันตรายต่อระบบไต แล้วก็หัวใจนะคะ เพราะว่าพลูคาวนะคะ มีสารออกซาเลตที่มากนะคะ ค่ะมาดูวิธีการปลูกนะคะ วิธีก็คือวิธีปักชำเลยนะคะก็คือหักเป็นกิ่งเป็นกิ่งแล้วก็ไปปักชำ พลูคาวก็จะชอบแดดลำไรชอบน้ำมากนะคะ ชอบอากาศ เอ่อ อากาศที่มีความชื้นๆนะคะ แนะนำนะคะให้ปลูกในกระถางก็จะดูแลง่ายมากนะคะ ค่ะไปดูสรรพคุณของพลูคาว สรรพคุณของพลูคาวในเรื่องของการรักษาอาการไข้ลดไข้ในเด็กนะคะ มีวิธีใช้คือใช้ใบพลูคาวประมาณ สามสิบ กรัม ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำไปต้มแล้วก็ให้นำกากนะคะ มาทาที่ขมับของเด็ก แล้วก็กรองเอาแต่น้ำต้มดื่มนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอาการท้อง ถ่ายอุจจาระยากก็เตรียมใบพลูคาวนะคะ ตากแห้ง สิบ กรัม นำไปต้มในน้ำเดือด สิบ นาที แล้วก็ดื่มวันละหนึ่งครั้งนะคะ นอกจากนี้นะคะ พลูคาวก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าไปในเซลล์ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยค่ะ